รูปนะคะวัน ขอบคุณค่ะ
ยังไม่เคยได้ถ่ายเลย
กลับแล้วนะคะ กลับเลยเหรอ นะคะเพราะว่าคนเยอะมากเลยถ้าถ่ายทีละน้อยอ่ะ
เข้าเป็นกลุ่มเลยนะขออนุญาตเข้าเป็นกลุ่มเลยนะคะ
แม่มาคนเดียว แม่ถ่ายสองคนสองคน
ขอเป็นกลุ่มนะ
ขอเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มละ5คนนะคะขอเป็นกลุ่มแม่เอาโทรศัพท์ให้หนูเลยค่ะโทรศัพท์ให้หนูเลยค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับแม่มาเลย
แม่เข้าทีละกลุ่มนะคะน้อง ไม่ไหวนะคะแม่
แม่มาคนเดียว
ใครมาด้วยกัน
แม่มาคนเดียว เข้าเลยค่ะ
แม่คะเข้าเป็นกลุ่มเลยนะคะ
ขอเข้าเป็นกลุ่มเลยนะคะขอเข้าเป็น
แม่ขอเข้าเป็นกลุ่มเลยนะคะเข้าเลยค่ะแม่เข้าเลยค่ะ ขอแม่พรทักคนเดียวก่อนขอแม่พรทักคนเดียวก่อน ค่ะเชิญค่ะขอเข้าทีละ5นะคะไม่งั้นน้องจะไม่ทันนะคะ น้องมีงานพรุ่งนี้เช้าอีกนะคะขอโทษนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
แม่หันหน้ามองกล้องนะคะ
มีคนถ่ายให้พ่อแม่ค่ะขอเข้าทีละ5นะคะแม่ แม่เข้าทีละ5เลยค่ะเข้าได้เลยค่ะแม่ค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ แม่มาแม่มาใคร
มาเลยครับแม่มาเลยครับ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวไปดึงรูปเอาในเพจน้องมาปรางนะคะมาจ้ะมาจ้ะหนูถ่ายให้แม่
มาด้วยกัน ตามมาด้วยกัน
เดี๋ยวขอนี่เก็บก่อนได้ป่ะ
ขอเข้าเป็นกลุ่มนะคะเข้าเป็นกลุ่มเลยนะ
แม่เข้าเลยค่ะ
ฝั่งนู้นแล้วกันนะแม่นะ
แม่เข้าเลยค่ะแม่
เดี๋ยวนี่หมา
เข้าเป็นกลุ่มเลยนะคะเข้าเป็นกลุ่มเลยนะ
ค่ะขอถ่ายเสื้อแดงเลยนะ1 2 3 1 2 3โอเคค่ะ
เข้าเป็นกลุ่มเลยนะคะเข้าเป็นกลุ่มเลยนะ
แม่เข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะ
เข้ามาเลย
แม่เข้าไปเลยนะคะ
เข้าเลยค่ะ
ไงก็
เข้าเลยนะคะเข้าเลยนะคะ
ไหนก็ได้ถ่ายได้เลย
ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ
ไม่ได้กลับบ้านเลยนะอันจิต
โอเคค่ะ
ไม่ยังเลยตั้งแต่จันทร์มาคืนแล้ว
ได้ค่ะ
แม่จ๋าแม่จ๋ารับโทรศัพท์สูงก่อนนะคะ
เข้าเลยค่ะ
แม่ไม่เข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะเข้าได้เลยค่ะแม่
แม่เข้าเลยค่ะแม่เข้าเลยค่ะแม่ มันดึกแล้วนะคะเดี๋ยวน้องต้องเดินทางกลับ
เดี๋ยวนะคะแม่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แม่จับมือเลยค่ะ
เซนนี้นะคะเซนนี้
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มาแม่เอาโทรศัพท์มาค่ะแม่
โอเคเรียบร้อย
โอเคค่ะแม่เข้าเลยค่ะ
เดี๋ยวน้องไปก่อนก็ได้
ค่ะ
มาค่ะ
มาจ้ะมาจ้ะหนูถ่ายให้
แม่เข้าได้เลยค่ะแม่ขาเข้าได้เลยค่ะเข้าได้อีกนะคะ โทรศัพท์แม่อยู่ไหนคะอยู่ที่นู่น
แม่เข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะ
เข้าเลยค่ะ
โอเคค่ะ
น้องค่ะเอามือถือมาเลยค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ มาค่ะเข้ามาอีกค่ะเข้ามาอีกค่ะเข้ามาอีกค่ะ
เข้าได้อีกค่ะเข้าได้อีกค่ะ
แม่จ๋าเข้ามาเลยจ้ะอันนี้เดี๋ยวก่อนกัน
ขอคนเดียวค่ะ
แม่จ๋าเข้ามาเลยจ้า
เรียบร้อยค่ะ
แม่เข้ากับแม่สุวิมลได้ไหม โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
ขอเป็นกรุ๊ปนะคะขอเป็นกรุ๊ปนะ จะได้ไวๆนะคะขอเป็นกรุ๊ปนะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะแม่รีบเลยค่ะ เอามือถือ แม่เข้าเลยค่ะเข้าได้อีกค่ะเข้าได้อีกค่ะ
เข้าเลยค่ะ เข้าเลยนะคะเข้าเลยนะคะ
แม่เข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะ
แม่เข้าหลายๆคนนะคะ คนเยอะค่ะคนเยอะใจนะคะ
ร้อยค่ะ
ทีละ4-5 คนเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดึงรูปมาในเพจของมาปาง
แม่เข้าได้เลยค่ะเข้าได้เลยค่ะเข้าได้อีกนะคะเข้าได้อีกค่ะ ร้อยค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ เชิญค่ะจ๋าจ๋า
แม่เข้าได้อีกค่ะเขาเจอค่ะ
ใครนี่ใคร
อ๋อ เรียบร้อยค่ะ
มาค่ะมาค่ะฮัลโหลฮัลโหลคำเนี้ย
มาได้เลย มาได้เลยครับมาได้เลยครับ ไม่รู้จักกันก็ถ่ายกันได้ฮะ พี่ด้านพี่มองกล้องนี้หน่อยพี่ขอบคุณค่ะแม่เอากล้องมาค่ะแม่เปิดกล้องด้วยนะคะ
ขอถ่ายรูป มิสเตอร์ขอถ่ายรูป เชิญค่ะเชิญค่ะ
แม่เข้ามาเลยเดี๋ยวนะคะแม่แป๊บนะคะ แม่เข้าเลยค่ะแม่
ชิญค่ะเชิญค่ะแม่จ๋าเข้ามาเลยนะจ๋า มา เข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ
ค่ะ
จะไม่ถ่ายให้ก็ตอนเนี้ย
ขอ5ท่านนะคะ ขอ5ท่านนะ อีก5นาทีนะคะ ถ้าไม่เข้าเป็นกลุ่มเอาน้องขึ้นรถเลยนะคะ
โอเคค่ะได้แล้วค่ะเรียบร้อยของใครคะ
แม่อีสานเข้ามาทีเดียวเลย
ของใครคะของใครคะนี่ของใครคะ
แม่ขาถ่ายเสร็จแล้วออกเลยนะคะแม่
ขอเข้าเป็นกลุ่มเลยนะคะแม่จ๋าขอเข้าเป็นกลุ่มนะคะ
แต่ฝ่ายเดียวนะพี่น้องลูกแป๊บ
เดี๋ยวเราไปถ่ายกันที่ภาคอีสานได้
ขอกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ ขอกลุ่มสุดท้ายนะ ขอ
เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ภาคอีสานเดี๋ยวเราไปถ่ายเดี่ยวกันที่ภาคอีสานเลย
แม่เข้าไปเลยค่ะ
กลุ่มสุดท้ายนะคะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ขอ
มองกล้องนี้ด้วยจ้ะ
ได้ไหม
อะไรนะคะ ได้
แม่เสร็จแล้วออกเลยนะคะน้องรีบค่ะ
พี่เจ้าหน้าที่ขอถ่ายหน่อยนึง
ถ่ายแล้วค่ะ พี่เจ้าหน้าที่ค่ะ
น้อง
อันนี้ของใครตะกร้าขอ
ไปลูกไป
ไปเลยเข้าไปก่อนเอาหมดยังแถวหมด
เนี่ยเหลือ4-5 คนเนี่ย
ได้แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
โบเหลือเป็นแถว
ค่ะ หมดยังลูก ป้านกหลบก่อนป้านกหลบก่อนเนี่ยเดี๋ยวแถวนี้ยังไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวคุณลุงอีกคนนึงข้างหลังลูกเขาก็ดอกกระแดกมาอยู่เนี่ยอ่ะ
มาลุงมาเลย
พี่หมวยเข้า พี่หมวยเข้าทางไหน
ลุงมาก่อนเลยมา
เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ
เข้าต่อย่าหมูนะ
อ่ะพี่หมวยเข้าต่อย่าหมูแป๊บนึงนะคะ
ลุงมาเลยให้ลุงก่อนพี่เพน
อ่ะแม่ใหญ่เข้า
ให้ลุงก่อนหนูเลย
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะอ่ะแม่ใหญ่เข้า
ให้ลุงก่อนหนูเลยลุง
1 2 3โอเคค่ะคุณลุงเข้าค่ะคุณลุงเข้าค่ะ
เอา
ใครถ่ายพี่หนูนะ
ถ่ายเลย
แม่จ๋าแม่จ๋าเราแม่จ๋าแม่จ๋าแม่
มา
เอามาด้วยกันนะแม่นะ คุณลุงมังกรนะคะ
ถ่ายกันเลยอัน อันหันมาทางนี้
ให้โบให้
ยัง
สุดท้ายแล้วนะคะ
วันที่13วันที่13
ไม่ได้
กล้องไหนกล้องไหน
ก็ไม่ได้
โอ้ยไม่มีกล้องนะ
เอาทำไมไม่กลับกล้อง แรงใจหน้าจอแล้ว แม่แรงใจหน้าจอ ฉันก็ติดอย่างนั้นอ่ะ ไม่ได้ลงไปออก
3เจอกัน
อ่ะแม่หยานะให้แม่ลินนั่งเร็วหมดเวลาเร็ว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 
เดี๋ยวขอทางให้หน่อยน้อง โบแม่ได้ไหมอ่ะ
หมดเวลาแล้ว
อะไรอ่ะ เกมเราถ่ายก็ไม่ได้
ไปค่ะขออนุญาตนะคะ
จับแล้ว เด็กใหม่ขอจับมือ บายบาย บาย บายบาย โอเค อ่าขอบคุณค่ะป้าค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
แม่ยังไม่ได้ชิมเลยนะแม่ขอเขายังไม่ให้เลยอ่ะ
ระวังเท้านะคะแม่ระวังเท้านะคะ
จะขอแม่จะขอ ใช่แม่จะขอจากหนูอ่ะ โอ้โหใจร้ายกับแม่จังเลยอ่ะ ใจร้ายอ่ะ
ไปแล้วค่ะเดินหน้าเลยค่ะป๋าจ๋าเดินหน้าเลยจ้า
ตาย
รอคนเดียวแหละหนูบอก ระวัง
เออตัวก็เล็กเดี๋ยว พี่แป๊กอยู่ไหนอะ
แสงแรงมากแดดแสงแรง
ว่าแล้วหนูต้องระวัง โชคดีนะครับเดินทางปลอดภัยครับ
ตังไง อันขอตังค์ญี่ปุ่นหน่อย
ก็หมดตังค์แล้วเหมือนกัน โอเค
โอเคแม่อยู่ตรงนี้
อย่า
แม่ถอยแม่ถอยนิด เซลฟี่
เดี๋ยวไม่เป็น
ป๋ามาทางนี้สิป๋าไปทำไมนู่น ป๋าเลี้ยวนี่เหรอ เลี้ยวนี่ ป๋าเลี้ยวนี่ ป๋าเลี้ยวนี่ อะไรเกาอะไร
มันบวมเพราะว่าแม่โดดหรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่นะ อันนี้เพิ่งไม่ได้ต่อยอันนี้ ต่อย
ทุกวันนะลูก ไม่เป็นไรแม่อ้อยเขาแก่แล้ว
ไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น
มาถึงก็ได้ไทยละลาย
เอาชุดใหญ่ดิเอาชุดใหญ่ดิพ่อแม่ลูก
นู่นนู่นบ๊ายบาย
ว่าอะไรนะ
เดินทางปลอดภัยครับลูกชาย
เจอกันครับแม่สวัสดีครับอุ๊ยกำไรสวยนะ
ฮะ
กำไรสวย
แม่เรียนซื้อให้
ขอบคุณครับแม่เจอกันนะครับ
ติดไม่ได้บอกให้ อ้าวนี่ครับ
ให้ชาวบ้านจับมือหน่อย โชคดีนะลูกนะ ขอจับมือหน่อยศิลปิน ผมยาว บ๊ายบายลูกเจอกันวันที่13
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ